กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ชาว YouTube ทุกท่านเนาะนะครับ ผมก็มาแชร์เรื่องนะครับ การลงชื่อ Google AdSense นั่นเองนะครับ คือเราสังเกตว่านะครับข้อที่หนึ่งเนี่ยครับค่อนข้างทำง่ายที่สุดแล้วนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดมันมีข้อความเด้งมานั่นเองนะครับ ก็คือเราทำยอด สี่พัน ชั่วโมงได้เนาะนะครับ หรือ สามพัน ชั่วโมงเนี่ยนะมันก็จะเด้งมาเลยนะทุกคนนะครับทำง่ายมากนะ YouTube สมัยนี้นั่นเองนะครับ ก็ทุกคนก็ลองพยายาม เดี๋ยวสักวันหนึ่งก็เป็นวันของท่านนั่นเองนะครับ ก็นะครับผมต้องบอกเลยว่านะครับ เราถ้ามันขึ้นหน้านี้มาเมื่อไหร่นะครับ เราก็จะให้มันจะมีคำตรงนี้ให้กดคำว่าเริ่มนะครับ เราก็กดเริ่มลงไปนั่นเองนะครับ มันก็จะให้เรามากรอกขั้นตอนที่สองทีนี้นะครับ คือต้องบอกอย่างนี้ครับทุกคนว่า การที่ทุกคนจะได้มากรอก ขั้นตอนที่สองนั้นนะครับ มันจะคือการสมัครข้อมูล AdSense นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยมีข้อมูล AdSense อยู่แล้วโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับ ก็คือถ้าเกิดเรามีการเคยสร้าง YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมี ข้อมูล AdSense ที่เราเคยสมัครไว้ หรือยังไม่เคยสมัครก็ไม่เป็นไรนั่นเองครับ แต่ถ้าท่านสมัครไว้แล้วนะครับ แล้วท่านไม่ได้เข้าใช้งาน ข้อมูล Google AdSense มา มาระยะ ห้าเดือนหกเดือนครับ มันจะปิดการใช้งานเองครับ แล้วท่านเนี่ยจะกังวลว่าเฮ้ย แล้วมันจะยังใช้ได้อยู่ไหมนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะทุกคนนะ ถ้าเราไม่ได้ใช้มายาวนานสิบปีแล้วเราเลิกใช้ไปอ่ะ มันไม่มี มันไม่มีผลอะไรเลยนะทุกคนนะ ผมมาแก้ ข้อสงสัยความกังวลนี้นั่นเองนะครับ ให้ท่านนะครับกดเชื่อมต่อไปเลยนะนะครับ มันจะมีนะครับคำว่านะครับ ไม่รู้นะคำมันจะมีคำว่าไม่รู้นะครับ ให้กดคำว่าไม่รู้ว่าเรามีข้อมูล AdSense หรือไม่ หรือมีบัญชีหรือไม่นะครับ เราแค่บอกว่าไม่รู้ ทีนี้พอเรากดว่าไม่รู้เนี่ยนะครับ มันจะมีขึ้นมาให้เห็นนะครับว่า มี ไอ ดี มีอีเมลเราไหม ถ้าเกิดมันขึ้นมาปุ๊บให้เราคลิกไปที่ Gmail เราเลยนั่นเองนะครับ แล้วทีนี้พอเราคลิกไป Gmail เราเนี่ยนะครับ ต่อให้มันมีการเคยปิดการใช้งานมานะครับ เราก็สามารถที่กดคลิกเชื่อมต่อได้เลย พอมีการ คลิกเชื่อมต่อแล้วเนี่ยนะครับ มันจะรอการยืนยันนะครับ ว่าจะเสร็จสมบูรณ์ไหมนั่นเอง ทีนี้ถ้าเกิดมันมีการเสร็จสมบูรณ์นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ลักษณะนี้นั่นเองนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วข้อมูล X อ่าข้อมูล Google AdSense เราเนี่ยนะครับ มาเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ทีนี้ Google AdSense เราเนี่ยนะครับ เราก็จะเข้าไปอย่างนี้ครับทุกคน พอมันผ่านมีข้อนี้นะเข้าไปเลยนะครับ สิ่งที่มันปิดมาระยะ ห้าหก เดือนหรือ หนึ่ง ปี สอง ปีก็ตามแต่ พอเราเข้ามาครับ เราก็จะเห็นหน้านี้ทันที จากที่มันปิดการใช้งานนะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปค้นหา เฮ้ย เราจะเปิดใหม่หรืออะไรก็ตามแต่ไม่ต้องไปเปิดใหม่หรอกครับนะ เพราะมันใช้ได้แค่ Account เดียว ถ้าเราเคยสมัครแล้วคือต้องใช้ตัวนั้นเลย แต่เชื่อมต่อมันก็จะกลับมาอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนั่นเองนะครับ มันก็จะเป็นการผ่านข้อสองแบบง่ายๆนั่นเองนะครับ ข้อสามนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะว่าการยื่นข้อสาม เออ เดี๋ยวผมต้องบอกก่อนทุกคนนะ ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าพูดอะไรผิดนั่นเองนะครับ อ่า คือถ้ามันผ่านข้อสองครับ มันก็จะออโต้ข้อสามอัตโนมัติเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดผ่านข้อสามเนี่ย ผมก็ได้ยินมาว่านะครับ เขาจะมีการส่ง อ่ารหัสพินนะครับ ให้เราได้มากรอกมาอะไรเนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวรีวิวไอ้ตัวเนี้ยอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ฝากคลิปกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปต่อไปให้ละเอียดกว่านี้นั่นเองครับ เพราะแต่ว่าคือไอ้ขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองผมไม่ได้อัดนั่นเอง แต่เป็นขั้นตอนที่ง่ายๆ แต่มันจะเป็นจุดที่ยากนะครับ คือถ้าเอ่อ Google AdSense เราเนี่ยโดนปิดใช้งานไปแล้วนะ แต่ทุกคนก็จะกังวลต่างๆ จะลบดีไหมอย่าไปลบนะควรให้เชื่อมต่อไปเลยนะ เชื่อมต่อมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ มาบอกแค่นี้นะ เผื่อใครที่เพราะว่ายังไม่มีใครบอกเรื่องนี้นะทุกคนนะครับ ผมตอนแรกผมก็กังวลเฮ้ยก็ด้วยความด้วยความว่าตัวเองก็กังวลน่ะ เอ้าแล้วจะทำยังไงต่อทีนี้พอมาทำด้วยตนเองอ๋อเชื่อมกดเชื่อมต่อเลยเสร็จแล้วผ่านง่ายด้วยครับ ไม่มีปัญหาอะไรด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันขั้นตอนนี้ขั้นตอนที่สามเนี่ยนะครับ จะผ่านง่ายไหมต้องไปดูกันนั่นเองนะครับ ไว้เจอกันครับ ชอบก็กดไลค์ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ